สวัสดีเช้าวันที่11นะคะ วันที่11พฤศจิกา มาดูคุณยายหมวกแดง เอาลิ้นฟ้านะคะ ลิ้นฟ้านี่นี่นี่ค่ะ เดี๋ยวดูนะคะ นี่ นี่กำลังสอยค่ะกำลังสอย นี่ ลิ้นฟ้าค่ะ นี่นะคะ นี่จ้ะ ต้นลิ้นฟ้า
ในป่าหมด
สอยลูกลิ้นฟ้านะคะ เดี๋ยวเอาให้ดูนะคะเพื่อนๆไหนได้อันไหนมั่ง ไหนลูกมันเป็นแบบไหนนี่ อู้ได้เยอะเลยค่ะเพื่อนๆนี่นะคะ นี่นี่นี่ ได้เยอะเลย
ไหนอยู่ในป่าหมดตกลงมาในป่า
อู้ นี่เอาหยิบมาดู เดี๋ยวไปเอาต้นโน้นอีกอู้ต้นโน้นยังเยอะเลย
นั่นนั่นนะ ถ่ายไป
ไหนไหนไหนได้กี่ลูก
ไปเยอะ
โอ้กำลังกินเลยค่ะเพื่อนๆ
กิน
กำลังกินเลยค่ะทุกคนนี่นี่ค่ะ
ตกในป่าหมดไหนมัน
หล่นมาตรงไหนอีก
นู่นดิ วางไว้ก่อน
ต้นหนึ่งได้ก็ หลายลูกเลยค่ะเพื่อนๆ อยู่ริมรั้วนี้เองไหน หาเจอไหม
น้ำมันตกไปในป่านู่น
หล่นลงในป่าหาไม่เจอค่ะเพื่อนๆ
ต่อไป
มันได้หล่นมาตรงนี้ไหม
ตกไปตรงไหนด้วย
นี่นะคะ ดูมะละกอ มีกระต้นมะยม
โอ้ยตกอยู่ทางโน้นอีก
นะ
ตกอยู่ทางโน้นอีก
เอามาไปเอามา ยังเยอะเลยค่ะ ลูก ลิ้นฟ้าหรือเพกา เจอไหมเจอไหม น่ะเจอแล้วอู้ ไหนไหน อู้ต้นเดียวค่ะได้ตั้งหลายลูก นู่นอีกนู่นอีกอยู่ครั้งนู่นนู่น
เดี๋ยวขอไปเอาทางโน้น
เยอะเลย
ดูต้นนี้
เยอะเลยค่ะ ไหนดูวางดูสิดูที่ต้นเดียวได้กี่ลูก
โอ้เยอะแยะเลย
โอ้ต้นเดียวนะคะ นี่ได้ตั้งหลายลูกเลยค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะนี่ไปเอาต้นนู้นอีกนะคะ
ว่า มาดูต้นนี้
ดูต้นนี้อีก เยอะแยะเลย
สวยปังดู
โอ้อยู่ข้างบนค่ะเพื่อนๆดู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  นู่นอยู่ข้างบนด้วยค่ะ จะเอาได้ไหม จิตโทโจ นู่นค่ะ ต้นนี้สูงมากเลย สูงค่ะ สูง นี่นะคะ นี่ค่ะ เยอะมากเลยค่ะ นู่นนะคะ บรรยากาศตอนเช้าค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ